เข้าอีหลีพี่น้อง เข้าอีหลีอีหลอครับพี่น้อง <laughs> เน่าปะดิ่งจำ <laughs> เน่าปะดิ่งจำ เน่าปะดิ่งจำ พี่น้อง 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 เอา อย่าอิจฉาเด้อเจ้าหนี้เด้อ เอาไว้ก่อนเด้อเจ้าหนี้ก็ได้ทางบ้าน <laughs> เงินเข้าแล้วพี่น้อง เงินเข้าแล้ว ของแท้พี่น้องนี่ เอา ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อ คนมักเลาะครับ ไปนำกันพี่น้องนี่ ของแท้ๆ ของแท้เลยพี่น้องครับ นี่ จัดไปครับ เงินดอลครับ เข้าแล้วเด้อครับเด้อ ผลของการเฮ็ดคลิป ขยันลงคลิปเด้อพี่น้องเด้อ นี่เอา <laughs> เน่าปะดิ่งจำ <laughs> อยากบอกอยู่ เน่าปะดิ่งจำ เข้าแล้วพี่น้อง เข้าแล้ว เงินเข้าแล้ว <laughs> เบิ่งใกล้ๆ มาเบิ่งใกล้ๆ พี่น้อง เข้าแล้ว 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 เงินดอลลาร์พี่น้อง ดอลลาร์เข้าแล้วครับ นี่ นี่ เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง เบิ่ง นี่ นี่ เข้าแล้ว เข้าแล้ว เงินดอลลาร์พี่น้อง เข้าแล้ว เงินดอลลาร์พี่น้อง เป็นได ของแท้ ของแท้พี่น้อง นี่เงินดอลเข้าแล้วนะครับเด้อ นี่ครับ ผลของการทำคลิปครับพี่น้อง นี่เข้าเป็นแบงค์เลยครับผม กดออกมาครับพี่น้อง <laughs> ของแท้พี่น้อง ของแท้ อันนี้ 10 ดอลพี่น้อง อันนี้ 1 ดอลพี่น้องนะครับ 2 ดอลพี่น้องครับ 3 ดอลพี่น้องครับผม แล้วก็นี่ครับ 4 ดอลครับพี่น้อง เอาคูณเอาเลยครับเด้อ คูณ 35 เด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ เข้าแล้วครับพี่น้องครับ เอา ขยันลงคลิปกันเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ มาครับพี่น้อง เบิ่ง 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 คนมักเลาะครับ เงินเข้าแล้วครับ เงินเข้าแล้ว โอเคพี่น้อง จัดไปตามนั้น